วันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส
กัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะ
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนาทิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคา
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปนะไม่ต้องไปสอบ
ปาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
รายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตตนนิมิตาสัพเพเตนังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะ
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปนะไม่ต้องไปสอบ
วัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสา ติตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาวันโนสุขัง อาลัง
อาภพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา
ริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
วันตรายโยสุขี ทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสาวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสนุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนาทิตกาตยานุ ภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคา
สัพพิติโย
วิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะ
ไปมาเลย
นั่นดอกไม้อันนั้น
ดอกไม้ทองด้วยดิ
นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนา เนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ เนจังโวทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธากปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะภะพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา วันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสวโนสุขัง อาลังปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกาวัฏโกภลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพ
ไปมาเลย
นั่นดอกไม้อันนั้น
ดอกไม้ทองด้วยดิ
นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนาอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตตุ นิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสรายาสัพเพเตอุปัตถวาสัพเพเตตุนิมิตาสัพเพเต นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
ถวายผ้าไปไม่ได้นะ
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปถ้าไม่ถวายต่อ
สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
ถวายผ้าไปไม่ได้นะ
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปถ้าไม่ถวายต่อ
นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
ริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปัสสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ
กปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปปะเมว
ถวายผ้าไปไม่ได้นะ
ถ้าไม่ไป ถ้าไม่ไปถ้าไม่ถวายต่อ
ริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุป
ปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกานิจังวุธาปจายโนจัตตา โรธรรมาวัฏันติอายุสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตนังอนุภาเวนะจตุราเสติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ
จับกันไม่ได้
ไปหมดเลย
นั่นดอกไม้อันนั้น
ดอกไม้ทองด้วย
ไม้ทอง
วันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส
กัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
สัพเพเตพยาสัพเพเตอันตติตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรกา
วสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
นัง